วันนี้ผมมาในนามของสสนะครับไม่ได้มาในนามของ เลขาธิการพรรคกล้าธรรมหรือในนามพรรคกล้าธรรมแต่มาด้วยบทบาทของสสซึ่งพอเราได้เห็นคลิปนี้แล้วเราก็อยู่ใน สถาบันทาง รัฐสภา ซึ่งเป็นสามขาหลักของประเทศนะครับ แล้วในเมื่อมีการขายตัวหรือการซื้อสสเนี่ยเป็นความผิดร้ายแรงนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับและเป็นการบ่อนทำลายประชาธิปไตย นะครับ แล้วในเมื่อเพื่อนสสเนี่ย รู้ แล้วว่ามีการกระทำผิดเนี่ย ก็ต้องดำเนินการนะครับให้ถูกต้องเอาคนผิดออกมารับโทษให้ได้นะครับไม่ใช่ปกป้องคนผิดพอมีการปกป้องคนผิดเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นผมว่ามันก็จะผิดจริยธรรมนะครับก็อยากจะให้ เอาคนผิดออกมาลงโทษให้ได้นะครับแล้วก็ วันนี้ก็เป็นที่เพ่งเล็งของพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนเอา เงินสด55 ล้านพร้อมกับรถ1คัน แล้วก็เงินเดือนอีกนะครับผมก็อยากจะฝากไปถึง ท่านหัวหน้าพรรคของพรรคประชาชนด้วยท่านเท้งนะครับอยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าไหนๆท่านเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วทุกเรื่องในเมื่อมีหลักฐานขนาดนี้เอาผิดได้เนี่ยทำไมท่านถึงไม่ทำนะครับแต่แล้วก็สสท่านคนนี้ไปพูดในเวทีปราศัย นะครับผมก็เชื่อว่าต้องเป็นเรื่องจริงเพราะถ้าไม่เป็นเรื่องจริงเนี่ยเอาความเท็จไปพูดบนเวทีปราศัยเนี่ยผมว่าก็ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่นะครับอันนี้ผมจะตรวจสอบแล้วก็จะดำเนินการให้ถึงที่ที่สุดนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วไอ้เรื่องขายตัวสสเนี่ยปรากฏมา2ครั้งแล้วซึ่งครั้งแรกเราก็ปล่อยผ่านแต่ครั้งนี้ค่อนข้างจะมีหลักฐานชัดเจนครับผมทำทุกช่องทางครับก็จะมีตอนนี้ มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางท่านปปช.นะครับเพราะมันเป็นการผมว่าเข้าปปช.นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่จริงผลสุดท้ายเนี่ยผมก็จะไปกกต.นะครับเป็นเรื่องเท็จนะครับ ถ้าผลสุดท้ายมาเนี่ยไม่เป็นความจริงอย่างที่พูดหรือว่าไม่มีจริงอย่างที่พูดเนี่ยสสคนนี้ไปหาเสียงใน ที่หนองปลือ เป็นน่าจะเป็นเทศบาลหนองปลือเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยหาเสียง แล้วก็ถ้าขึ้นพูดเรื่องเท็จก็จะผิด นะครับก็ผมคิดว่าถึงถอดถอนครับท้าเลยครับ อยากให้เปิดครับไม่ใช่มาอย่างนี้มาพูดลอยๆแล้วก็ตัวเลขสูงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่า อยากให้ทำครับพรรคประชาชนเป็นพรรคที่ตรวจสอบผมเห็นมีคนตรวจสอบเก่งๆหลายท่านนะครับ ก็เรื่องนี้เอาอีกสักหน่อยในเมื่อไหนๆท่านก็ เจ็บใจเรื่องสสออกนะครับ ก็ผมว่าน่าจะทำให้เต็มที่ครับผม เราไม่เคยซื้อตัวใครอยู่แล้วครับผมกราบเรียนว่าอย่างเคสสสกิจเนี่ย ผมว่าผมพูดทุกที่นะครับ เกิดจากสนิมข้างใน นะครับ แล้วเขาออกมาปุ๊บเขาก็อาจจะมีความสนิทสนมกับเพื่อนสสของทางเรา แล้วก็เห็นถึงการทำงานของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แล้วก็หัวหน้าพรรคท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับ เลยทำให้เขาอาจจะเห็นแล้วก็คิดว่าตอบโจทย์เขา นะครับ แต่นี่มันยังเขาต้องออกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ครับผม